สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้านี้มายามปลาครับผม เวลา 4:30 น.นะครับ โดย เราได้ใส่เบ็ดไว้32คันนะครับ ซึ่งเป็นที่หมายเก่านะที่เราเคย ทงเบ็ดไว้นะครับ เมื่อวานนะครับวัน แล้วก็มาซ้ำอีกทีนะครับโดยใช้เหยื่อเดิมนะ เราจะมาลุ้นกันว่า ได้ตัวหรือเปล่านะครับผม เบ็ดแรกนี่เงียบนะครับผมนะเงียบคือเก่านะ เบ็ดสองเงียบครับผม เบ็ดสามเงียบครับผม เบ็ดสี่ครับผมสภาพแปลกๆนั่นดูครับ เบ็ดเหมือนขึ้นบกนะ ขึ้นบนบกนะครับผม เกิดอะไรขึ้นครับผมนะ นี่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ครับพี่น้อง มีตัวเดี๋ยวดูกันครับ ดูครับ ขึ้นบนบกนะครับผมพี่น้อง เรามาเกี่ยวอยู่ตรงนี้แล้ว แบบนี้ไม่ธรรมดาแล้วตัวเงินตัวทองมันกินอีกแล้ว เบ็ดห้าเงียบครับผม เบ็ดหกครับ เงียบนะ เงียบครับเบ็ดหกเงียบ ลุ้นเบ็ดเจ็ดกันครับเบ็ดเจ็ดนี่ทำไมแปลกๆพันอะไรแปลกๆบันไหน โน้นไปเนี่ย ไปไหน อ๋อไม่มีครับ ไม่มีตัวครับไม่มีตัวเหยื่ออยู่ครับ หมายที่แปดครับผมหมายที่แปด ไหนอยู่ครับเหยื่ออยู่ฮะ หมายเก้าครับหมายเก้า อยู่ไหนเนี่ย เอาไปซอกหินนะ อยู่ไหน นะครับไปซอกหินครับผม เกิดอะไรขึ้นครับผม ดูดิ แปลกมากเลยครับผม ซอกหินครับผม เอาหินออกนะครับพี่น้อง ไม่เอาเบ็ดไม่ขึ้นนะ โอ้โห ไม่เป็นเต่ากินนะเนี่ยต้องซอกหินนี้ นะครับ10 11ครับพี่น้อง นิ่งครับนิ่ง นิ่งทั้งสองเบ็ดเลยครับ10 11 32เงียบครับผมเงียบ13ครับเงียบครับเงียบ14ครับ14ก็เหยื่ออยู่ครับ ไม่ได้หล่นครับผม15นิ่งครับ15เหยื่ออยู่ครบครับ เปลี่ยนแล้ว ยังอยู่เอาไหม ยังอยู่ครับยังอยู่ โอ้โห จอมยักษ์กันจอมยักษ์ โอ้โห ครับพี่น้อง รายการแล้วครับไอช่อนยักษ์ครับ นี่ครับผม โอ้โหตัวนี้ประมาณโลครับผม ตัวประมาณโลไซส์ประมาณโล เดี๋ยวเข้าถุงก่อนนะครับ ที่ไว้ก่อนนะผม ไอช่อนยักษ์ มาแล้วครับพี่น้อง ทีนี้ยังไงต่อ ฮะ ยำปลาครับยำปลาพี่น้อง และไอช่อนตัวโลครับผม ไซโลไซโล หมันมาดเลยครับผม ฮะ ไม่ครับ ตรงเบ็ดไว้ครับ ตรงเบ็ดไว้แต่เมื่อวานนะครับ เช้านี้มายามไม่เฉยนะ ผมจะจับเฉยๆได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม นี่ครับไอช่อนยักษ์อะ ไอช่อนยักษ์ ไว้ประมาณโลครับ ได้เมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวที่16ครับ ใหญ่มากเลยครับผม17เงียบครับ17เงียบครับผมเหมือนติดหญ้าหลุดไปเนี่ย พันกับหญ้าเนี่ย ครับ17เงียบ17 8เงียบครับ18เงียบ19เงียบครับ19เงียบ20เงียบครับผม20 21ครับ เงียบนะ22เงียบครับผม เงียบนะเหยื่อไม่อยู่ครับผม มันกินอยู่นะ ไปที่23ครับไปที่23เห็นไปนิ่งๆนะเห็น นิ่งแจ๊กเลยครับ ไม่ขยับเขยื้อนนะครับผมคงจะแห้วนะ24ครับ เงียบครับผม เหยื่ออยู่ครบนะ โอ้โห25ครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิมนะเบ็ดก็ไม่ยอมเคลื่อนไหวนะ26เงียบครับผม27เหยื่อไม่อยู่ครับผม แต่ปลาไม่มีนะ ลูกปลามาตอดกินหรือว่าหอยมันกินก็ไม่รู้นี่มีหอยอยู่เนี่ย ยังอยู่ครับผมเหยื่อยังอยู่เบ็ดอยู่เหมือนเดิมนะเหยื่อยังอยู่ครบ29ครับเหยื่ออยู่ นิ่งครับผม30ครับ30พี่น้อง ลุ้นนะครับ เป็นยังไงเนี่ยตึงๆเปล่า อุ้ยเหยื่อยังอยู่ โอ้ไม่แอมเลยด้วย เบ็ดนี้เงียบครับผมเบ็ดนี้เงียบ แบบสุดท้ายเหมือนตึงๆนะ เป็นตึงๆนั้นเกิดอะไรขึ้นครับดูดิ เกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวลูกปลามาปักจอดไป เกิดอะไรขึ้นครับดูดิ โอ้ ไม่มีครับไม่มีนะแห้วอะ โอ้โหลูกเป็ดตึงๆจะได้เรื่องอะไรเรา ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มา หนึ่งตัวครับผมนะ ช่างดูครับปลาตัวหนึ่งครับวันนี้ น้ำหนักครับผม1 กิโล 1 กิโล 1 ขีดครับผม1 กิโล 1 ขีดนะ น้ำหนัก ตัวเดียวครับผม ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับ ครับสวัสดีครับผม